One, two, three, come on!
Come on, come on.
นำไปตัว จะเป็นดาราเนาะมื้อนี้ <laughs> จะเป็นนางเอกสาวสวย แสนสวย ตามชีวิตติดป้าพร <laughs> แล้วแนะนำของแม่เจ้าอ่ะ มีอย่างแปลกๆเจ้าก็แนะนำคนลาวให้เบิงเราจะมี เอฟ ซี คนลาวมาเบิงเจ้าเนาะ กินหมูกินเนื้อบ่แพงกว่าที่ลาวไหมป้าพร นี่สามสิบกีบ
มันก็ถือกันอยู่ลาวเลยเนาะ
คือกว่าติ
อืม
เอ้ามันคือถือ
สามสิบกีบก็มี
นกกระทาโอ้ยนกกระทาไปผัดเผ็ดบ่
ฮะ
นกกระทาไปผัดเผ็ดไหม <laughs> ไปเข้าร้านซีฟู้ดดิ
อันนี้มันของเอเชียบ่
บ่ของวอเวียวอแหวน
หวานได้นี่เนาะ
ของเวียดนามกุนเชียงเวียดนาม
เออหวานไม่ได้ซื้อมะม่วงเขียวเสวยนี่ไปกิน
เอาก็ซื้อตัว ลิ้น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  <laughs> ซุปถังวัวบ่
เอามะม่วงเขียวเสวย
<laughs> ซุป ซุปตีนตีนวัวที่แซ่บเนาะ
เอาไปเฮ็ด
ซุป
ยำ
ก็ซุปเหรอบ้านเจ้าเอิ้นซุปแม่นติ
เออ เออซุปนั่นแหละยำนั่นแหละยำกับซุปอันเดียวกันไป
ซุปตีนวัว ไปไปทางลาดคุณบ่ทันได้ร้านบ่ทันได้หยังป้าพรเข้ามา
ซื้อหยัง
จากแล้วมาเบิ่งก่อน
หอยยังอ่ะนี่
หอยจุ๊บ หอยทะเล กินตำตำบักหุ่งเนาะสิแซ่บเนาะ
โตมสีขาวเนาะ
อ้าสิบเก้าบาท
เท่าไหร่
สิบเก้าบาท
ป้า
ขนาดมันมันเป็นหรือมันตาย มันตายแล้วเนาะ
โอ้ยมันก็ตายเนาะจน
อืม
อาปากอยู่ละ
หอยเป๋าฮื้อ เอาไม่ อยากกินอยู่ได้นี่
อยากเอา
สองกล่องสามสิบ
ปลายังอ่ะนี่
บราซ่า
สองกิโลสิบหกดอล
โคดาเวียดนาม
ปลาไปเห็ดอันนั้นจุกแซ่บ
แซลมอน นี่มันปูเป็นหรือปูตาย
สามสิบเอ็ดดอล
เอาฮอน
อันนี้บ่ทันตายเลยเนาะ
ตายแล้ว
เป็นอย่างเขาก็มาใส่จังซี่ค่ะ
ไม่ตัวเป็นเป็นอยู่สี่อยู่ ฮะมันเป็นหรือมันตายวะฮอนมันมันมันเป็นอยู่เนาะ
มันบ่ทันตายค่ะมันตายเขาจะมาใส่ตู้บอก
สโนว์เครป
เปิดแท็กซี่ใส่แบบนี้
ก็นี่ชื่อมันนี่ snow crab ปูปูปูหิมะ
ฮะ
ปูหิมะ ก็น่ะ snow crab นี่
อืม เบิ่งนี่ แหว่งดูดิ โตยังอันนี้ กุ้งอ่ะ
ล็อบสเตอร์ โอ้ย คนลาวเอิญกุ้งครับคนลาวเอิญกุ้ง คนอะกุ้งครับกุ้งกุ้งยักษ์เนาะคนจีวาเนาะ
อุ้ยหน้าบ่คือกันเด้อ
ล็อบสเตอร์
ตัวผู้ตัวแม่ติหน้าบ่คือกัน
กิโลละเก้าสิบ โอ้ตัวหนึ่งจักโลดิป่ะพ่อ
โตหนึ่งกิโลหนึ่งกูแหละคันบ่กลัวค่ะ
ก็บอกก็ว่าเลยมา
อืม
ก็ว่าโลกว่าวันนี้
มันนักกากมันเนาะ
ตัวละร้อยกว่าตัวละสองพันบาท
หอยมีหลายอย่างอยู่เนาะ
นี่ก็
มันสุกแล้วบ่
บ่แช่แข็ง
มันเป็นหยังคือเขาแกะออกแบบนี้ได้
บ่ได้แกะเด้ล่ะอันนี้ปากมันเด้นี่
วะ วะ
โอ้ย คือบ้านนอกแท้บ่พร
เอ้า ป้าคือว่ามันแกะแล้ว
บ่นี่มันหอยบ่มีฝา
อืมก็ว่าเสน่ห์ว่าว่าปากมัน
อืม หอยบ่มีฝา มันสิเอาไปเฮ็ดหยังกินนะ นี่หยังอันนี้ ล็อบสเตอร์คือเก่าเลยว่า เนี่ยตัวมันน้อยนะตัวกี้มันตัวใหญ่อันนี้มันตัวน้อยแต่มันนี้แช่แข็ง
เบิกไปเบิ่งมาคืออีบงนี่แหละ
<laughs>
อุทยาน
อีวงมันว่า <laughs> อีวงก็คืออะไรหนอนบอก
นอนนั่นแหละ
<laughs>
อันนี้ มันดังข้างนอกมันคือกับอันตุ๊กแกแล้วเนาะ
หลังมันบอก
เออ
มันว่าคือตุ๊กแกมันจะ
แล้วแล้ว หัวหัวมันคือคือ คืออีบ้อง นี่หัวมันนะ
ใช่
เบิ่งหัวมันนี่คืออีบ้องนี่
นี่เหรอ
นี่หัวมันนะแม่นบอก
อันนี้ก้นมันเด้ตัวไม่ได้หัวมันอยู่นี่โอ้ย
เอ้า อู้
อ้าว้าวเนาะคนก็ได้ อันนี้ต้มแล้วนี่นี่สุกแล้วนะ
เป็นตาย้าน
เอาไปเห็ดอย่างกินเดี๋ยวพอพอน
อู้แย่แหละ
ตัวที่อยู่ในตู้เนาะ
เอาไปกินแล้วก็ไปฝันเห็นมันนี่เลยเนี่ย
ก็พอ ดูดูราคาตัวที่อยู่ในตู้ดิ
ร้อยหกสิบสาม
อันนี้อันนี้ อันนี้ถูกนะเนี่ยสี่เก้าเก้านะอันโน้นในตู้ที่มันเป็นอะ
อืม
โลละเก้าสิบเด้
อืม
ขนาดนี้โลละห้าสิบ
มันตายแล้ว
ยังร้อยห้าสิบเก้าโอ้ย ส่วนยังก็สองร้อยกว่าพอดีเนาะ
มันแซ่บเหรอใช่ปะ
ก็แสบดอกมันทันตัวใหญ่ซื่อๆหรอวะ
ป้าว่ากินตัวน้อยคือแซ่บกว่าตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ก็เนื้อลายตัว
แต่
นี่พ่อพรจะพาไปดูผัก จะอยากซื้ออย่างไปเฮ็ดกิน มื้อนี้ตามใจป้าพรหนึ่งวัน อยากกินยัง
ก่อนนี้
โอ้ยกว่าสิฮอดบ้าน
อันนี้มันหยัง
อ่านพอได้
อ่านได้แปลบ่เป็น
แอคติโซ
แล้วแปลว่าหยังไร
เป็นผักชนิดนึงเขากินกับตั้งในมันน่ะ จะเคยกินเหรอ
บ่บ่บ่
เอาไปลวกเอาไปต้มอันนี้มีประโยชน์นะเนี่ย
อืม
ประโยชน์นักขนาดเลย
อืม
สนใจคะ
ขมบ่
บอบอ จืดๆเอาไปต้มเหมือนน้ำซุปก็ได้ ต้มกินแล้วก็กินข้างในมันกินเปลือกมันเนาะ ที่กินน้อยเดียวเนาะ
เฮ้ยอันนี้ได้กินเป็นประโยชน์
ม่วงเขียวเสวยหนำ <laughs> Product Thailand ครับ Product Thailand หมอนทอง เอาบ้างม่วงเขียวเสวย เลือกเอา
นี่ใส่ ตัวใด
ไม่
ตัวนี้วะ
เออ เดี๋ยวไปดูลานนท์ ฮะไปดูลานนท์มั้ย อันนี้ถูกกว่าเนาะเมื่อกี้แปดเก้าเก้า
ได้ให้มันช่างเยอะ
มาแก่ๆเด้อ
เกี่ยวเกี่ยวพริกเหรอวะ
อืม
เกี่ยวซ้ำบ่หน่วยแก่น่ะ
จัก <laughs> จะเป็นผู้ใหญ่ไหม <laughs>
ก็บ่รู้จักเลยเนาะ
เอาจากหมาก
นี่น้อยๆ โลเท่าไหร่
แปดดอน
ได้แล้วก็นี่โลนึงเนาะ
บ่หอดดอกฮงบักฮงบักฮงมากนึง
ฮะ
บักฮง
เสียไปเฮือนเจ้าวะ โอ้มีแต่หน่วยใหญ่
ทางไหน อีกอีกลูกหนึ่งถัดไปนะ
เอาหน่วยนี้แหละ
ถัดไปลูกถัดไปนะ
ฮะ
ลูกนั้นนะ
ตัวนี้วะ
เออ เอาบอกตัวไว้น้ำบ่ เอาบ่
ทั่ววะ
เออเอาใส่ตำบักหุ่ง
พอบอก
พอแล้ว
ได้
พนักงานจ่ายตังค์ คนงามกับงามคือเก่าล่ะ
ทาลิปสติกก่อน
โอ้ย วางแป๊บ
ต้องให้ปิดปากปิดจบในหอบเปิดปากไว้ก่อน
โอ้ย
ตายตายตายลูก
อยู่ร้านคนเดียวเหรอคุณแม่
อยู่ร้านคนเดียวไม่มีค่อยมีแขกเลยลูกจ๋า
อืม แม่ ทำรสช่องมาให้ชิม
อ้ายขอบคุณค่ะ อร่อยแน่แน่นอนนะ
รสช่องน้ำทุเรียนคุณแม่กินน้ำทุเรียนไหม
โอเคจ้ะกินค่ะ
กินทุเรียน
กินค่ะกินทุเรียนน้ำทุเรียนเหรอคะ ขอบคุณมากๆค่ะกินค่ะทุเรียนสดๆก็ยิ่งกิน
ใช่ น้ำทุเรียน
อร่อยดี
เอ๊ะเอามาขายนี่ไม่เคยกินเลยเอาเก็บไว้แต่ขายอย่างเดียว
เออ เออขายกำไรมันได้กำไรแค่สองบาทก็จะ กินมันก็ไม่มีกำไรแล้วตั้งสามสิบกว่าเหรียญเนาะ
ลองชิมดูนะคุณแม่ไม่รู้จะมาไว้เผื่อคุณแม่ว่าอร่อยเอามาฝากฝาก
มาทำกับข้าวทำกับข้าวเก่งแท้ล่ะ
เอามาฝากขายคุณเอามาฝากขายเลยเดี๋ยวคุณแม่จะบอก
เออทำกับข้าวเก่งแท้ ทำกับข้าวเป็นชมอยู่
วันนี้มาเอาบราซิล
ลูกไม่ซื้อปลาช่อนกินหรอลูกไม่กินปลาช่อนหรอ
ปลาช่อนอะไร
ปลาช่อนแดดเดียวอ่ะ ไม่เคยขายของไม่อ่ะ
ปลาช่อนเด็ดเดียว
แต่อร่อยอยู่โฟเซนอ่ะรอสองตัวใหญ่เลยอ่ะสองตัวเมื่อเริ่มเลย
เดี๋ยว โอ้ มีนี่ด้วย
อะไรอ่ะ
นี่ไง
พูดจนตกใจลูก
นี้อันนี้คุณแม่ พอแล้วคุณแม่กลับบ้านแล้วนะ
มาจากไทยแลนด์เลยนะลูก
ไม่เอาได้
กินปลาลูกเลย
ตัวนี้พอแล้ว ได้
โอเคอยากได้อันอื่นมาเอามาแวะเอาแล้วกันเนาะ
โอเค กลับแล้วนะคุณแม่
เอาแกงส้มไหมแกงส้มผักรวมไหม
ไม่เอา
ขอบคุณนะคะ
ค่ะปัง
โอเคได้ของครบแล้ว
จ้ะ
<laughs> บ๊ายบายคุณแม่
แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีเจ้าค่ะ
บ๊ายบาย
ขอบใจหลายๆเด้อ
เจ้า
แล้วไปนวดแล้วระวังเนี่ยล่ะ
มาจกออกจากถุงเสื้อมาลูดลงใส่ขี้ดินเลย
ได้ของหลายแล้วป้าพรสิกลับบ้านแล้วเนาะเฮาเนาะ สิขออัปตะขอตัวอำลาพาจาก <laughs> <laughs> ก็ขอสวัสดีคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบายในประพร <laughs>
ค่ะ